โอเล่ กุนนาร์ โซชากุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตุ้นลูกทีมว่าเริ่มต้นฤดูกาลต้องดีกว่าซีซั่นที่ผ่านมาหากพวกเขาต้องการครองแชมป์ลีกที่ไม่ได้สัมผัสมานานถึง 8 ปีเต็ม สำหรับโอเล่ กุนนาร์ โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมากระตุ้นลูกทีมของตนว่าต้องเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ให้ดีที่สุดหากต้องการที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาไว้ในครอบครอง ซึ่งทางโซชานำทัพปีศาจแดงจบอันดับ 2 และ 3 ในช่วง 2 ซีซั่นที่ผ่านมาโดยตอนนี้เขามองการไกลในการที่จะนำสโมสรอันเป็นที่รักหวนกลับคืนสู่ความเป็นเบอร์หนึ่งในเกมลีกเมืองผู้ดีอีกครั้ง สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้สัมผัสกับคำว่าแชมป์ลีกอีกเลยนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก้าวลงจากตำแหน่งเมื่อปี 2013 ซึ่งเขานำทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 13 และเป็นแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศสมัยที่ 20 ของสโมสร สำหรับตอนนี้โซชาเตรียมที่จะนำปีศาจแดงลงสนามอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นที่จะพบกับดาร์บี้เคาน์ตี้ซึ่งมีเวนรูนี่ตำนานดาวซัลโวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุมบังเหียนอยู่ซึ่งพวกเขามีคิวที่จะลงฟาดแข่งกันในวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคมนี้ซึ่งมองว่าหากลูกทีมของโซชาสามารถเริ่มต้นฤดูกาลได้ดีมันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางกันเอาไว้ และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกๆท่านกันนะครับและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ